สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีสำหรับเช้าอันสดใสนะคะ ของวันเสาร์อะไม่เช้าแล้วสิ ตอนนี้บ่ายแล้วค่ะ อ่า บ่ายนะคะ ประมาณบ่ายๆค่ะ วันเสาร์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เอ่อ ข้าพเจ้ากับ Kung Chan นะคะ ก็คอยผ้าที่ซักนะคะ เอ่อ เป็น เอ่อ เป็นตะกร้าที่เท่าไหร่ละเอ่ยอ่ะ สามนั่นมั้งคะ ค่ะ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นทำงานบ้านค่ะ เคลียร์งานบ้าน ขัดกระไดชัยรูส้วมนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ก็จะทำ เอ่อ หลายวันอยู่นะ ทำในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็ทำเกือบแทบจะทุกวัน แต่ว่าวันนี้นะคะ ก็เคลียร์ เอ่อ ผ้าห่มผ้าปูที่นอนนะคะ ถึงแม้จะแดดจะไม่ ไม่แรงนะคะ แต่วันนี้ก็ยัง ถือว่าอากาศก็ยัง ถึงจะหนาวแต่ก็ยังอุ่นกว่าวันอื่นอะนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็เลยจะต้องเคลียร์นะคะ พวกเครื่องห่มเครื่องนอนนะคะ แล้วก็ ก็เป็นวันที่ เคลียร์ทำ เอ่อ ทำความสะอาดในบ้านนะคะ ได้ ช่วยกันสองคนอะนะคะ ก็ จากนั้นค่ะ ตอนนี้กำลังหลังจากที่ว่าขัดห้องน้ำ ขัดห้อง อ่า มันจะแยกกันนะคะ ห้องอาบน้ำกับห้อง shower กับห้อง ห้องน้ำอะนะคะ ค่ะ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ของข้าพเจ้านะคะ ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ คอยผ้านะคะ Kung Chan กำลังตากผ้า แล้วก็ ก็คอย เอ่อ ผ้าที่กำลังซักในเครื่องนะคะ รู้สึกจะเป็น เอ่อ ตะกร้า เอ่อ ถังที่สี่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เลยมานั่ง นะคะ คอยนะคะ คอยรีแลกซ์พักร่างกายสักหน่อยหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้เป็น อ่า กาแฟ Kung Chan กำลังทำกาแฟค่ะ เขาชอบ นะคะ เขาชอบทานอย่างเขาของเขาอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งกลิ่นหอมมากค่ะ กลิ่นหอมค่ะ Kung Chan เขาชอบแบบทานเป็นกาแฟแล้วค่อยๆหยดอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เป็นกระดาษนะคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ มาถึงของข้าพเจ้ามั่งดีกว่า ของข้าพเจ้านะคะ <laughs> ทานเป็นเนี่ยค่ะ เอ่อ อากาศอุ่นๆใช่ไหมคะ นั่ง เราน่าจะนั่งทานขนมค่ะ พักก่อนนะคะ ทานเป็นนี่ค่ะ ซื้อตอนลดราคานะคะ เป็น อะไรนะ ชา ชาญี่ปุ่นนะคะ ชา ชาเขียว อ่า ชาเขียว ชาเขียวกลิ่นซากุระ อันนี้สี สีแดงนี่คือลด ซื้อตอนลดราคานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พอผสมเปิดมาแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยแก้วก็ยังเป็นแก้วนะคะ มันแก้วต่างหากค่ะ จะได้ใส่มันรู้สึกว่า อืม สวยงาม นี่นะคะ แตนแตนแตน เนี่ยค่ะ อากาศหนาวๆใช่ไหมคะ เนี่ยหมดแล้วค่ะ ซื้อแบบตอนที่ลดราคาแล้วก็ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ แต่ว่าอยากทานอะไรที่แบบหอมกลิ่นเกี่ยวกับซากุระ ซึ่งพวกอย่างนี้นะคะ เขาจะออกมาเป็นช่วง ช่วง ช่วงเวลาเท่านั้นนะคะ อันนี้เขาจะออกเป็น อ่า น่าจะเป็นช่วงเดือนสี่ เดือนห้า ก็คือเดือนเมษา เดือนพฤษภานะคะ เขาจะออกมาเป็น เนี่ยค่ะ เป็นอาหาร เป็นผลิตภัณฑ์ช่วงของฤดูกาลนั้นๆน่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ฟุน ฟุนวาลีซากุระ นะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงฮารุนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นชา เอ่อ ชาเขียว นะคะ กลิ่นซากุระ ก็พอเนี่ยค่ะ ใช้จนหมดซองแล้วค่ะ พอเหลือ เหลือค้างไว้อยู่ค่ะ ก็เลยมาหาดูอยากทานนะคะ นี่ค่ะ หมดแล้ว ต้องมาคอยอีกทีหนึ่ง ค่อยลาหน้าทีเขามีค่อยซื้อเก็บตุนเอาไว้อะค่ะ ค่ะ เดี๋ยว ข้าพเจ้ากับ Kung Chan จะทานกาแฟแล้วก็ชาเขียวทานกับขนมตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อร่อยมาก อืม ตัวนี้นะคะ ตัวสีเหลืองเนี่ยค่ะ อร่อยมาก ต้องบอกอร่อยจริงๆค่ะ หอมนมเนยค่ะ อืม นั่งทานขนมระหว่างคอย นะคะ คอยพักทำงานบ้านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดทำงานบ้านนะคะ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ค่ะ หอมกาแฟทั้งหอมชาเขียวซากุระมันตีชนกันหมดเลย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวขอตัวทานขนมก่อนนะคะ พักทานขนมกันค่ะ ขอให้เป็นเช้าวันสดใส อ่า ไม่ใช่สิ วันหยุดวันสดใส แก่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเพื่อความประหยัดนะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ ค่าน้ำน้ำเปล่าก็ขวดหนึ่งก็ร้อยกว่าเยนแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ กาแฟก็ถ้วยหนึ่งก็แพงแล้วค่ะ เราทำนะคะ เอาไว้เป็นใส่กระติกน้ำนะคะ ไปทานข้างนอกด้วย อันนี้เดี๋ยวเรานั่งทานที่นี่นะคะ ทานพร้อมกับขนมเดี๋ยวทานคงจังก็ทานขนมของข้าพเจ้า เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ใส่เป็นมาโฮบินนะคะ โกฮีโอ มาโฮเอ๊ะโกนิฮงโกฮีโอ
コーヒーを魔法瓶に入れます。
อืมโกฮี
コーヒーを魔法瓶に入れます。
はいコーヒーを魔法瓶に
入れました。
入れましたนะคะ เราก็พกไปข้างนอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาขนมให้กงจังทาน ตัวนี้อร่อยมาก
あ、いい匂いです。
เอาอีนิโอยอ่ะอีนิโอยแปลว่าหอมนะคะ
うん。
อืม อืมหอมกะหอมกาแฟค่ะ หอม เดี๋ยวให้คงจังทานขนมกับตัวนี้อร่อย เนี่ยตัวนี้ให้ ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังทานขนมเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวเราพกไปข้างนอกนะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อ
こっち。
นะคะ เนี่ยเด้อโซ
はい。
อืมเด้อโซ ค่ะ ตัวนี้อร่อยมาก นั่งทานขนม อืม อืม หอม หอมและนุ่มอร่อย ตัวนี้อร่อยมาก ขายดีเมื่อวาน นะคะโอชิโอชาชิบุริเนี่ย
バターの味がすごい強い。
นะคะ
うん。
คุณจังบอกว่ากลิ่นหอมออกมาของเอ่อ butter ออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะข้าพเจ้าก็นั่งทานกับ ชาเขียวหอมหอม
うん。
อืม
あ、美味しいね。
อืมอร่อยโอเคเนี่ย
うん。
อืมนะ
芋の味もするし。
เนี่ย
うん。
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตุนไว้หน่อยเพราะว่า เขาจะขึ้นมาเนี่ยค่ะ ประมาณแค่ปีละครั้งค่ะ ขึ้นมาที่ ขึ้นมาขายที่ เซนไดที่โทโฮกุเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า ฟูโกกะ ฟูโกกะเนี่ย
そうか。うん。
จากฟุกุโอกะค่ะ ขนมจากฟุกุโอกะ อร่อยเขาได้รางวัลด้วยนะคะ ขนมตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อย หอม นากะอาโนซอยบีนเนี่ย
うん。
อืม ข้างในนะคะ เป็นถั่วเหลืองค่ะ เออซอยนิโฮอ่ะเนี่ย นิโฮซอยบีนว่ะ
え
นิโฮนั่นนี่นะคะ
豆。
อ่ามาเมะ
んこれソイビーンこれ。
อืม ยนดิไหนของกันเนี่ย อ๋อมันจะออกหวานๆหน่อยๆนะคะ
ああ、確かに。
อืม นะคะ
うん。白生あん。
อืมอ่าค่ะ
あん、あんこですね、まずは。
ค่ะ
うん、ソイビーン。うん。
อืม
で、砂糖、
อืม
小麦粉、バター、マトース、マルトース、よくわかんない。
อืมค่ะ
卵、水飴、
อือหือ
果糖乳練、
อือหือ
脱脂粉乳、
อืม
生クリーム、蜜蜂、
อือหือ
まじ、蜜蜂じゃない、蜜、あの、蜂蜜。
อืมมีน้ำผึ้งด้วย
うん。ですね。
อืม อร่อย
うん。
อร่อยค่ะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ เป็นขนมอังโกะนะคะ โมจิอังโกะที่แบบอร่อย ถ้ามันปกติเนี่ยจะเป็นอังโกะนี่เขาจะเป็นถั่วแดงใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นถั่วเหลืองแล้วเขารสชาติเขาเข้มข้นนะคะ เขาใส่ เอ่อ หวานหอมอะ กลิ่นเขาทั้งหอมทั้งหวานนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขายดีด้วยค่ะ อืม ปีหนึ่งจะขึ้นมาทีหนึ่งค่ะ ที่นี่เดี๋ยวต้องไป ไปรีบซื้อมาซะหน่อย อร่อย